มาดูครับเดี๋ยวจะตัดทรงผมให้ดูนะครับ จะตัดทรงผมให้ดูนะครับ ตัดทรงเปิดข้างนะครับรองทรงสูงนะครับ อันดับแรกก็ นี่คลิปขึ้นมาก่อน นะครับ แบ่งไปเลยให้มันตรงกับลูกแก้วครับด้านหน้านะครับนี่คือลูกแก้วนะครับ แบ่งให้เป็นแถวยาวอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวตัดให้ดูข้างเดียวนะครับ อันดับแรกก็ขึ้นเบอร์2ก่อนนะครับ ขึ้นเบอร์2ก่อนนะครับ นี่ครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ดักไว้เลยหวีเนี่ยครับ นี่เอาหวีดักอย่างนี้นะครับเบอร์2ก่อนอันดับแรกนะครับ นี่ครับข้างหัวก็สวนไปเลยอย่างนี้ครับ นี่นะครับ <coughs> นี่คือการเปิดข้างนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับเปิดข้างรองทรงสูงนะครับ ตัดไม่ยากนะครับตัดผมนี่เป็นเรื่องง่ายนะครับสำหรับช่างที่เป็นแล้วนะครับ สำหรับมือใหม่ก็ลองดูนะครับ ดูนะเนี่ย ขึ้นด้วยเบอร์2นะครับเบอร์2นะครับ เดี๋ยวเราจะทำ ไล่เฟดนะครับเดี๋ยวจะไล่เฟดให้ดูนะครับ ไล่เฟดให้ดู นะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นไล่เฟดให้ดูนะครับ ขึ้นเบอร์2เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นเบอร์1นะครับ นะ นี่คือเบอร์1นะครับใส่เบอร์1ลงไปแล้วก็ปรับมาที่ 1.5 นะครับ ตัดครึ่งหนึ่งนะให้มันรับกับเบอร์2นะครับให้มันเชื่อมกันนะครับกับเบอร์2นะครับ นี่ นะครับ ให้มันเชื่อมกับเบอร์2นะครับ นี่ก็เรียกว่า 1.5 ใส่เบอร์1เข้าไปแล้วก็ปรับไปที่ครึ่งนะครับครึ่งของเบอร์1นะครับปรับไปสุดเลยนะครับก็กลายเป็น 1.5 นะครับ เนี่ยเป็น 1.5 นะครับ เดี๋ยวจะตัดให้ดูข้างเดียวก่อนนะครับ เนี่ย มันจะได้ยังไงนะบอกดูนะครับ เปิดมานี่นะครับเบอร์2แล้วก็ 1.5 นะครับแล้วก็ ปรับไปที่เบอร์1นะครับปรับไปสุดนะครับบนนะครับแล้วก็ไถ ให้มันรับกับ 1.5 นะครับ ดูใกล้ๆนะ นะครับ จะได้เห็นใกล้ๆนะครับ ดูนะ อันนี้คือเบอร์หนึ่งนะครับ ที่เราตัดนี้คือเบอร์หนึ่ง 0.5 ก็1.5 ก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับ หัวคนจะเป็นรูปเป็นหลุมตรงนี้นะครับ เป็นหลุมตรงนี้นะครับ แล้วก็ จิกจิกนะครับ แซะแซะด้านข้างสักหน่อย ให้มันเข้าไปในหลุมนั้นนะครับ จะได้สวย นะครับ ก็ปรับไปที่เบอร์หนึ่งนะครับ เนี่ยเบอร์หนึ่งนะครับ เชิดไปอย่างนี้ก็ได้ครับ เชิดไปหา ยันเบอร์สองก็ยังได้เลยนะครับสำหรับช่างที่มืออาชีพแล้วนะครับ เชิดขึ้นนะครับ อย่าทำอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะเป็นขอบนะครับ ไม่สวยนะครับ นี่ตัดเบอร์หนึ่งเข้าไป เบอร์หนึ่งเข้าไปนะครับ เนี่ยเบอร์หนึ่งนะครับ เห็นไหม เนี่ยครับเบอร์หนึ่งนะครับ นี่คือเบอร์หนึ่ง พอเสร็จแล้วจากเบอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็ถอดฟันรองออกนะครับ นี่คือฟันรองเบอร์หนึ่งนะครับ แกะออกเลยนะครับ ไม่ใช้แล้วทีนี้ ใช้ฟันเปลือยเลยนะครับ ฟันดิบๆเลยนะครับ ใช้เบอร์ศูนย์เลยนะครับปรับไปที่ 0.5 นะครับ นี่คือปรับไปที่ 0.5 คือกดลงนะครับ แล้วก็ละเลงนะครับ ตามขั้นนะครับ ลงมาเป็นขั้นบันไดนะครับ ตัดเบอร์2เบอร์1 1.5 แล้วก็ เบอร์ 0.5 ก็คือฟันเหล็กเราเนี่ยนะครับ ปรับมาที่ 0.5 นะครับ มันก็จะได้ความ smooth นะครับ มันจะรับกันเองนะครับ ตวัดไปเลยครับ อย่าไถแบบนี้นะครับ ต้องตวัดขึ้นอย่างนี้นะครับ มันจะได้ไม่เป็นขอบนะครับสำหรับช่างมือใหม่นะครับ จับแบตเตอรี่จับแบบนี้ครับ เพราะว่ามันจะได้ตวัดง่ายนะครับ ตวัดง่ายอย่างนี้นะครับ ข้อมือก็สำคัญนะครับ บางทีข้อมือไม่ได้ใช้ก็ใช้นิ้วโป้งเราเนี่ยนะครับ ตวัดขึ้นอย่างนี้ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ปรับไปที่เบอร์ศูนย์ใช่ไหมครับ 0.5 นะครับ เนี่ย 0.5 เสร็จปุ๊บแล้วก็ นะครับ ปรับไปที่เบอร์ศูนย์นะครับ ก็คือฟันเต็มเลยนะครับ ไม่ต้องปรับนะครับ นะครับ ฟันเต็มเลยนะครับ นี่ นะครับ ปรับไปที่ศูนย์นะครับ ปรับไปที่ศูนย์นะครับ นี่ ตรงนี้ยังเหลือไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้มุมนี้เหลือไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ทำขอบสวยๆนะครับ อันนี้เราไปที่เบอร์ศูนย์ก่อนนะครับ นี่เบอร์ศูนย์นะครับ เห็นไหม มันก็จะได้ความนวลเนียนแบบนี้นะครับ อันนี้คือเบอร์ศูนย์นะครับ ตัดให้ดูครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ อันนี้คือเบอร์ศูนย์ ตวัดไปเลยครับ ตวัดไปเลย ไม่ต้องกลัวว่า มันเลยขอบที่ควรจะเป็นเบอร์ศูนย์หรือเปล่า อย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับ ตวัดอย่างนี้ มีแต่ความจะนวลเนียนขึ้นนะครับ ไม่มีว่า เอ้ย มันต่ำไป มันสูงไปเวลาตวัด การตวัดต้องตวัดให้มันเชิดขึ้นอย่างนี้ครับ มันไม่มีทางที่จะไปยุ่งกับไอ้ตัวด้านบนได้นะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยครับตวัดขึ้นไปเลยนะครับสำหรับเบอร์0นะครับ ตวัดไปจนเลย 1.5 ก็ไม่เป็นไรเนี่ยครับเนี่ยแต่ว่าเราอย่าทำแบบนี้นะครับอย่าจิ้มแบบนี้นะครับตวัดขึ้นอย่างนี้นะครับ มันก็จะนวลเนียนเองนะครับ เห็นไหม ตรงนี้เราจะแต่งนะครับวิธีการให้มันขึ้นเหลี่ยมสวยงามนะครับ ก็ใช้แบตเตอรี่ตัวเล็กนะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้อง ยี่ห้อดีๆไม่จำเป็นหรอกครับขอให้มันคมก็พอนะครับเราก็กันเป็นตัว R นะครับ โค้งนะครับ โค้งอย่างนี้ก็ระวังปลายนะครับ มันจะไปโดนคิ้วลูกค้านะครับหายเลยนะครับตรงนี้ ก็ใช้มุมนะครับใช้ขอบนะครับ ใช้ขอบ ถ้าตัวกันไม่คมก็ไม่เป็นไรนะครับมีดโกนเรามีนะครับค่อยไปเก็บรายละเอียดตรงมีดโกนนะครับ เนี่ยครับกันอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับนะ กันอย่างนี้นะครับให้มันเป็นตัว R นะครับ กันอย่างนี้ กันอย่างนี้เสร็จนะครับให้มันเป็นตัว R นะครับ เนี่ย มันก็จะได้ความโค้งแบบนี้นะครับตรงนี้ นะครับเราไถขาวไปเลยด้วย แบตเตอเลี่ยนนะครับตัวเล็กๆนี่นะครับมันจะกินลึกมากนะครับ เนี่ย เราจะไล่นวลนะครับ ทีนี้เราตัดอย่างนี้ใช้ตัวเล็กๆนะครับตัวนี้มันจะกินลึกนะครับมันจะเหมือนกับน้องๆมีดโกนเนี้ย เราไล่เฟดเขาเรียกไล่เฟดนะครับให้มันสวยงามนะครับ ไม่ต้องไปกันแบบนี้นะครับบางทีคนนะกันแบบนี้เสร็จแล้ว การไล่ให้มันเขาเรียกว่าไล่ให้มันแบบรับกันนะมันยากนะครับบางคนลบขอบไม่เป็นนะครับกลายเป็นขอบไม่สวยนะครับ ตรงนี้ดูยังไม่สวยนะครับมันต้องมีแปรงนะครับแปรงอันนึงนะครับ แปรงแบบไหนก็ได้นะครับปัดนะครับปัดดูแล้วจะเห็นความที่มันไม่สวยงามนะครับเห็นไหม พอปัดเสร็จมันก็จะได้ความนุ่มนวลนะครับความ เรียบเนียนนะครับ พอเราทำเสร็จเราก็มาดูอีกทีว่ามันเรียบร้อยดีไหมนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ เนี่ยมันยังไม่นวลเนียนพอ เราก็มาไล่ที่ เบอร์ 0.5 นะครับฟันเหล็กเหมือนเดิมนะครับมาไล่ตรงนี้นะครับ ไล่ตรงให้มันสวยที่สุดนะครับให้มันเนียนที่สุดให้มันรับกันมากที่สุดนะครับให้มันสวยที่สุดนะครับ สวยเท่าที่จะสวยได้นะครับเนี่ยแต่งนะครับดูตรงไหนมันดำกว่าก็จิกนิดจิกหน่อยนะครับ ให้มัน balance นะครับให้มันสวยงาม นะครับ ไอ้ส่วนตรงนี้นะครับเราก็จะเก็บรายละเอียดนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่า ผมอ่ะ เป็นอย่างนี้แล้วก็ฉีดน้ำดูก่อนนะครับ อันนี้คือเราตัดผมข้างเดียวให้ดูก่อนนะครับว่ามันโอเคไหม นะครับบางทีเราตัดเลยตอนนี้ผมกำลังยกตัวขึ้นอยู่เนี่ยมันจะทำให้ผมไม่เท่ากันนะครับ เสียหายนะครับ เห็นไหมพี่น้องสวยงามไหม แค่นี้ไม่ต้องอะไรมากนะครับการไล่เฟดนะครับไล่ขาวมาถึงนี่นะครับด้วยแบตเตอรี่ตัวเล็กนะครับแต่ตะกี้ยังไม่ได้ทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะไล่ให้ดูอีกทีนะครับ ใช้ตัวเล็กนะครับแบตเตอรี่ตัวเล็กตัวไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องมียี่ห้อดังๆนะครับขอให้มันคมนะครับปัญหาคือไม่คมเนี่ยคุณไล่ไปเลยครับ ต้องใช้แบตเตอรี่ที่ไม่ได้แต่งฟันนะครับไม่งั้นมันจะจิกเนื้อลูกค้านะครับ เห็นไหม พอไล่อย่างนี้ปุ๊บมันจะเป็นขอบไหมเราค่อยมาแต่งทีหลังนะครับเอาตีนผมนี่ให้ขาวไปเลยให้นวลเนียนไปเลยนะครับ เนี่ยครับ นี่คือเบอร์ศูนย์นะครับเบอร์ศูนย์ของไอ้ตัว กันขอบนะครับใช้ตัวกันขอบเนี่ยไล่ตีนผมให้ขาวนวลไปเลยนะครับ นะ พอเราไล่เสร็จแล้วนะครับมันจะได้ความนวลแบบนี้ถ้ามันเป็นขอบนะครับเราก็เอาแบตเตอรี่ตัวใหญ่อีกทีนะครับ เก็บรายละเอียดตรงที่มันขอบนิดๆหน่อยๆแล้วก็ปรับไปที่ 0.5 ก่อนอันดับแรก แต่ถ้าไม่กินเราก็ค่อยเลื่อนขึ้นนะครับนิดหน่อย นะ เนี่ยนะครับคือ เปิดข้างรองทรงสูงนะครับ เห็นไหม จะได้ความนวลเนียนนะครับ นี่นะครับ ได้ไหมพี่น้องสวยงามไหมครับนะ นี่เห็นไหมครับ ดูระยะห่างๆหน่อย นะครับนี่คือความนวลเนียนของทรงผมเปิดข้างรองทรงสูง ตรงนี้นะครับ เราจะกันให้ เกิดความสวยงามนะครับ เราก็ต้องนะครับ เอากิ๊บหนีบขึ้นอีกนะครับ หนีบขึ้นตรงนี้มันเป็นไรผมนะครับเป็นไรผมนะครับ ดูนะครับเป็นไรผมเห็นไหม เอากิ๊บหนีบขึ้นตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ พอเราแบ่งแล้วนะครับแต่ตรงนี้มันไม่มีที่ให้กันแล้วก็หนีบขึ้นไปนะครับปล่อยนี่ลงมานะครับ กันด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะครับการทำมุมนะครับไม่ยากนะครับ ถอยออกไปเลยตรงนี้นะครับ ถอยออกไปเลยนะครับ นะครับ แล้วก็ ทำฉากให้สวยๆนะครับ ตัวกันขอบไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อดีๆดังๆหรอกครับ เอาแค่มันคมก็พอนะครับ ขอให้แค่มันคมดีๆก็พอนะครับ และงานก็จะออกมาดีนะครับ เห็นไหม มันก็จะได้ความสวยงามแบบนี้นะครับ อันนี้คือการเดินขอบไว้ก่อนเบื้องต้นนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาลงที่โคนอีกรอบนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่เก่งนะครับ ดูได้นะครับเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่เก่งแล้วก็ ผ่านได้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างส่วนหนึ่งนะครับ ที่อยากจะตัดนะครับรองทรงนะครับสูงนะครับเราเรียกว่าเปิดข้างรองทรงสูงนะครับ แค่นี้ก็ สวยนะครับ เดี๋ยวด้านบนไม่ได้ตัดให้ดูนะครับ ตัดให้ดูแค่การขึ้นทรงรองทรง สูง มันจะออกเป็นสไตล์แบบวินเทจหน่อย ถ้าเป็นรองสูงสมัยก่อนมันก็ไม่สวยแบบนี้นะครับ อันนี้เราต้องใส่ลูกเล่นก็คือการไล่เฟดลงไปให้มันสวยงามนะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะครับ จะมีทรงอื่นให้ดูอีกนะครับ นี่ครับ ก็คือเสร็จแล้วนะครับ นี่คือเสร็จแล้วนะครับ นี่คือเสร็จแล้วนะครับ นี่คือทรงผมที่เราตัดตะกี้นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ความสวยงามก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับสำหรับ ทรงผมนะครับ เปิดข้างรองทรงสูงนะครับ ทำให้สวยงามได้นะครับสำหรับช่างมือใหม่ก็ สวยแค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ หากินได้ครับแค่นี้นะครับ ไม่ต้อง สวยอะไรมากมายนะครับ ก็ พอดูได้นะครับ สำหรับช่างมือใหม่นะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ แค่นี้นะครับผม ลองไปทำดูนะครับ